ถอยก่อนครับ เต็ดมันไม่เกาะเต็ดมันไม่เกาะ ใส่ CS ธรรมดาขึ้นเลยพี่ CS ธรรมดาขึ้น นี่แหละข้อเสียของ limited ครับ โอ้ยไปโกรธกันมาตอนไหนมาเหยียบดินใส่กันเนี่ย <laughs> ไปเรียบๆเลยนะ มันไส้มันไส้ <laughs>
ไปนะ ที่มองเข้าไปแล้วก็ซ้ายก่อนแล้วก็ขวาแล้วก็ซ้าย มอไซค์ตามท้ายรถขาพิการ
ยิง diff lock ไหมพี่ อันนี้สู้ด้วย traction ใช่ไหม อันนี้สู้ด้วย traction นะครับ นี่สู้ด้วย traction นะครับ ออกไปได้สบาย ปีนเนินออกไปขวานะ ปีนเนินออกไปขวาเยี่ยม สู้ด้วย traction ไปเลยนะไม่ต้องไป ไหลไหลไหล ไปไป ออกเนินขวานะออกเนินปีนออกขวาเยี่ยมครับ เดี๋ยว อันนี้ใส่อะไร
4H
ปลาซีโลลองดู ไป4 โลได้4 โลเต็ด แต่เบาๆครับ อ้าวยกถอยก่อนแป๊บหนึ่ง ข้างขวามันติดล็อกถอยไปอีกดูมาดูพวกดูกระจกซ้ายด้วยนะ ไปพอขึ้นเลยครับ ตรงนะตรงนะ พวงมาลัยขวานิดนึงโอเคครับไปเลย ไป มาโอ้โห เดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมดูมุมนู้นมันติดอะไร ถอยครับ พี่ล้อซ้าย มาตรงผมโอเค มา นิดเดียว มา ถอยก่อน พอ ถอยยาวเลย เอกครับเอกครับถอยอีกครับ พอ ล้อซ้ายตรงผมอย่างเดียวนะมุมนี้แหละองศานี่แหละมาเลย อย่ายกอย่ายกอย่ายกโอ้ยมันลงล่องก่อนมาถอยก่อน มาไม่เป็นไรไม่เป็นไร พวงมาลัยซ้ายพวงมาลัยซ้าย โอเคลงไปลงไป ลงไปครับลงไปครับลงไปอีกยาวๆ พวงมาลัยขวาพวงมาลัยขวา ลงไปครับลงไปครับ ไป ลงไปอีกครับ เดี๋ยวเปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุมพอ เต็ดจับช้ามากเลย เดี๋ยวพี่รอมุมเดิมนะแล้วใส่ CS นะ เข้ายัง มาเลยมาเลยมุมเดิมนะ ล้อซ้ายอยู่ตรงผมเนี่ย มา ไป ไปไป เออไปเลย ไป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  ไปไปไป เนี่ยครับท่านผู้ชมคือข้อเสียของ Limited ไม่รู้เมื่อไหร่มันจับนะครับเลยต้องใส่ CS ดิบๆไป แบงค์ล้อซ้ายตรงพี่เนี่ยล้อซ้ายตรงพี่เนี่ย มาเลยมาเลย มา ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน มันล้อหน้าโดนล็อกละ ถอยไปถอยไป พวงมาลัยขวานิดพวงมาลัยขวานิดไปได้ครับ แล้วก็ซ้าย พวงมาลัยซ้าย พวงมาลัยหันไปซ้ายนิดนึงครับ ไปไป
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ถอยลงมาอีกถอยลงมาอีก
ติด ถอยลงไปถอยลงไป
ถอยลงมาอีก ลงมาอีก หักซ้ายหน่อยหักซ้ายหน่อย ลงมาอีก
CS CS เอาได้
เราว่าปีนขวาดีกว่า
ปีนขวาเมื่อสักลองขวามุมขวา ให้มันตกลงไปก่อนพวงมาลัยซ้ายอีก
เดี๋ยวตอนนี้มันติดเลย
ให้พวงมาลัยมันตกลงไป
ก้อนนี้อยู่
พวงมาลัยซ้ายอีกนิดนึง
ลงไปได้แป๊บนึงแป๊บนึงมันติดตรงนี้อยู่เลยพี่นาย
ไม่เป็นไรพวงมาลัยซ้ายนิดนึงมันจะได้ตกลงตูดมันจะได้ยื่น
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
อ้าวไป
เพราะว่าฝั่งนี้มันโอ้โห
มันยากไงมันตะกุยแล้ว ตะกี้ไททันก็ซัด
ทีนี้ผมล่องนี้ป่ะครับพี่
ล่องนี้แหละแต่มัน
ค่อยๆดิ
ได้ให้เดี๋ยว
ค่อย ไป
ล้อหน้ามันตกตูดก็กระดกแล้วถอยตรงๆถอยตรงๆโอเคได้ถอยเลย
ถอยมาถอยมา ถอยตรงๆหักตรงแล้วถอย ค่อยๆค่อยๆมา
ตูดกระดกแล้ว
ได้แล้ว
ถอยเลยถอยเลย
ตรงก่อน
ล้อตรงอย่างเดียวนะแบงค์
ตรงก่อนตรงก่อนนะแล้วค่อยซ้าย ค่อยๆซ้ายทีละนิด ค่อยๆซ้ายทีละนิด
ไป
ซ้าย
พวงมาลัยซ้ายพวงมาลัยซ้าย ปล่อยเบรกเลย
ซ้ายอีกเนี่ยล้อหน้าจับแล้วซ้ายอีก ซ้ายอีก ค่อยลงไป ซ้ายเลยซ้ายเลยลงไปตั้งตรงนู้น
ร่องนี้มันลึกมาก
ลึกมากเลย
ลงไปตรงเนี้ยลงไปคล่อมไปเลยนะ
มา
คล่อมไปเลยแล้วไปเบียดขวาตรงพี่นาย
เนี่ย ดูลาย
ไม่ เอาคล่อมไปตรงเนี้ย
มาลายนั้นถูกต้องแบงค์อย่างนั้นเลยสายเน็ตมา ต่อมาได้
โอ้ย
ไป
ไม่ทันแล้ว มาได้ไปเลยไปเลยไปเลย
มา ไปอย่ายก
ขวาล้อซ้ายไปล้อซ้ายไป
พวงมาลัยซ้ายหน่อยไปอย่ายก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 
ล้อซ้ายไปล่องมันบังคับล้อซ้าย ไปเลยล่องมันบังคับล้อซ้ายเลย
อย่ายกแบงค์อย่ายก
ข้อจำกัดของปาเจโร่ไอ้คันนี้คือถ้ามันแกว่งถ้ามันบีบมากล้อมันไม่ได้
อย่ายก
มาใส่ น็อตใส่ CS part time นะแล้วก็ให้ traction ทำงานแล้วก็ล้อซ้าย
เลี้ยงรอบไว้เลี้ยงรอบไว้
ดูพี่ไว้ ล้อซ้ายดูพี่ไว้นะแล้วมาตามแนวนั้น
เลี้ยงเลยเลี้ยงเลย เข้าไปก่อนเข้าไปก่อน
traction มันจับแน่นมาเลย
อัดเลยอัดเลย
พวงมาลัยซ้ายนิดนึง
ซ้ายนิดนึงไปเลยซ้ายนิดนึง
มา พวงมาลัยซ้าย
เลยไปเลย
มา
ไปเลย ไปเลยไปเลยไป
ไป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 อย่ายกไป ไปไปไป ไปเลยไปเลยอย่ายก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  traction มันจับดีมากโคโลราโดชอบว่ะ
ยอดเลยอ่ะ
ฮะ
สุดยอดเลยอ่ะ
มันเหนียวอย่างกับมันจับดีกว่าเต็ดอ่ะ
ใช่
โอ้โห
ดูดิขึ้นนิ่มเลย
ยอมว่ะ
ทีนี้นึกว่าจะติดตรงนี้
ไม่ติดไม่ติดมันจับเหนียวแบบโอ้โห ปาเจโร่สบายครับ
แค่ขั้นตอนเดียวขึ้นมาขยับรถขึ้นไปข้างบนนะครับ
พี่นับเป็ดดูผมไว้นะล้อซ้ายให้ตรงผมนะ
ก่อนลายไว้แล้วพี่ลายนั้นเลย
มา ขึ้นได้เลย
ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย
เบานิดนึงเบานิดนึง
เร่งเลยเร่งเลย
เดี๋ยวถอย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 ได้โอ้โห มาซ้ายซ้ายพวงมาลัยซ้ายหน่อยเออ <laughs> ไม่แกมี diff lock ตะกี้ก็ให้หยอดแบบหมอแบบพี่โรดอะหยอดได้ล้อแขวนได้ไง แต่พอนี้มันโยนแล้วมันกระแทกตรงนี้ดัง
ไม่พี่โยนใส่นี้นิดนึง
เดี๋ยว ไปมา รถตัวเองครับดูครับน่าเกลียดนะครับ ดูชาวบ้านเขาให้ปั่นดิบครับ
ไม่พี่เน่เดี๋ยวเขาวอตามลูกน้องครับแล้วก็เอารถดินมาถมตรงนี้
นี่คือเบื้องหลังนะครับ
นี่คือเหตุผลที่ทำไมสองคันนี้เลือกอยู่ข้างหลัง
คนเรา เป็นไงครับแล้วก็คุยว่าปิด
ปกติอะปั่นให้น้องๆไง
traction ปิดนู่นนี่นั่นครับดูครับดู CS Part Time ไลท์ traction ทำงานครับ พลานุภาพพลิกโลก ลายเดิมเลยลายเดิมเลย ไปแบบนิ่มๆ ตรงก่อน พวงมาลัยซ้าย ไป ไปไปไป มีมายิ้มด้วย ไปไป พวงมาลัยซ้ายนิด นะครับ 4S ไปชิวๆ
เดี๋ยวพี่เน่แล้วครับสุดท้ายละ
ไปชิวๆเลยครับ ไปเลยไปเลย
หมดทริปนี้ต้องมี FC พี่เน่
ไหลไหลไหล มา ล้อซ้ายมาตรงผมโอเค มา ล้อซ้ายตรงผมอย่างเดียวนะมุมนี้แหละองศานี่แหละมาเลย มาถอยก่อน มาไม่เป็นไรไม่เป็นไร ตรงอะไรซ้ายตรงอะไรซ้าย ไป เร็ว ตรงอะไรขวาตรงอะไรขวา เดี๋ยวพี่รอมุมเดิมนะแล้วใส่ CS นะ ล้อซ้ายอยู่ตรงผมเนี่ย ไป เร็วไปเลย ไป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  มา
เราว่าปีนขวาดีกว่าเดินหน้าหน่อยเดินหน้าหน่อย
หน้านิด เดินหน้านิด ให้มันตก
เห็นปะ
กระดกยัง
ยัง
กระดกยัง โอเค ดูกระดกยัง
ยังครับ
ขึ้นพวงมาลัยตรง
อ๋อ เสียบอยู่ไหน นี่เลยนะตะแคง
มันถูไงก็เลยไม่ให้ขึ้นไง
ก็ต้องปีนไปตรงนั้น
ใช่ต้องไปตรงนั้นท่าเดียว
แต่ตอนเนี้ยถ้ามันแขวนเยอะรถคันนี้มันบิดตัวได้น้อยตรงเนี้ย ไปไม่ได้ ตัวมันบิดปุ๊บล้อมันลอย
แบงค์ขึ้น
ลงไปอีก
4S
4S มันส่งได้สี่ล้อ
ไหลอีกไหลอีก
ขึ้น 4S อะไรเดิมขึ้นได้แล้วไม่ได้
ให้ตูดมันมาตรงนี้หน่อย
ระยะมันไม่พออ่ะมันจะ
เพราะ
เหรอ
ลงล้อซ้ายหลังอ่ะ
ตะกี
ไม่งั้นต้องมาตรงนี้ให้ได้ใช่ไหมพี่
้คันขาวเนี่ยแขวนแล้วแต่ตอนนี้ขอรอบนี้ขึ้น 4S แล้วล้อซ้ายอยู่เนี้ย
คอมได้ไหม
คล่อมไงจะขึ้นคล่อม
คอมอย่างเงี้ย
แต่ขึ้น 4S นะจะได้ส่งได้
คอมอย่างเงี้ยขึ้นมา คอมแล้วบิดแล้วขวาขึ้นตรงพี่นายอ่ะ
CSLC
คอมไปเลยนะ
มา
คอมไปเลยแล้วไปเบียดขวาตรงพี่นาย
เนี่ย มาลายนั้นถูกต้องแบงค์อย่างนั้นเลยสายเอสมา
ไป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  ไป ไป ไปเลยเร็ว ลงไปขวาขวาขวา ไป ไป เฮ้ยไปแล้ว
เนี่ย นอนเลยพี่ ให้เขาคว่ำร่องเลย
ใส่ น็อตใส่ 4S พาร์ทไทม์นะ แล้วก็ให้ traction ทำงาน แล้วก็ ล้อซ้ายดู
เลี้ยงรอบไว้เลี้ยงรอบไว้
ล้อซ้ายดูที่ไว้นะ แล้วมาตามแนวนั้น
เลี้ยงเลยเลี้ยงเลย เข้าไปก่อนเข้าไปก่อน
จับแน่นมาเลย
ไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลย ไปเลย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 ไป ไป ไป
นักเป็ดดูผมไว้นะล้อซ้ายให้ตัวผมนะ
ออกลายไว้นะพี่ลายนั้นเลยลายนั้นเลยไปเลย ไปเลย ไปเลยนะไปเลยขวาไว้ขวาไว้ไปเลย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  ได้แล้วได้แล้ว ลุยให้เด็กมาดูพี่โอ้ย
<laughs> ดูพวกเขา ดูเสียม ขึ้นได้
เราว่าปีนขวาดีกว่า เดี๋ยวพี่เดี๋ยวมาตอนนี้มันติดเลย มันพิงหินก้อนนี้อยู่ แบงค์ลงไม่ได้ ไปเลย ไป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  ไป ไป ไปเลย เร็ว ส่งไป ขวา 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 ไป ไป เอ้ย ไปแล้ว
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ที่ป่าปงเปียงค่ะ
บ๊ายบาย
จุ๊บจุ๊บ